กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่องเตชิตทาสี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม Among Us ด่าน MIRA HQ ไป ไปดูกัน มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรนี้เปล่า นายมองหน้าฉันทำไมวะ อยากมีเรื่องเหรอ อืม อืม มีคนออกแล้วด้วย ดูสิจะได้เป็น impostor หรือเปล่า อ่า ได้เป็น impostor ไปเพื่อน ไปทำภารกิจ kill คนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดง ฉันจองนายนะ อ้าว ฉันไปละ นาย kill ไหม นาย kill ไหม นาย kill ไหม นายจะ kill ไหม อืม เรียบร้อย ไหนดูแอดมินสิ ตอนนี้มีคนอยู่ที่ greenhouse อยู่ตรงนี้ ขอนะ เรียบร้อย ไป ทำไมมันจบเร็วจังเลยนะ อืม เรามีกันแค่นี้ใช่ไหม เฮ้ย เริ่มสิ ตัวซ้อนตัวไหม ตัวซ้อนตัว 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 ไม่มีใครอยู่นิ่งกันเลยอะ ไปเปลี่ยนสีก่อน เอาสีแดง โอเค เฮ้ย นายหม่งเหมือนเราเลยอะ ไป เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี ยาน MIRA HQ กำลังจะออกแล้ว เงียบกริบเลย ยังไม่มีใครออก อ้าว impostor อีกแล้ว ไปเพื่อน ไป ไปกันเร็ว ไป เร็ว ไป ผมไปกับสีม่วงนะ ว่าไงม่วง ม่วงเลย โหลดท่อ ปึ๊บ อืม dead body ไม่ต้องถามหรอกครับ ว่าใครทำ ผมเนี่ยแหละครับ อืม เอ่อ ใคร ฮะ ก็ไม่ใช่ฉันนะ ไม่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  ไม่เออ โอ้ กล่าวหาคนอื่นไปทั่วเลย โอ้ โอ้ เท่ากัน เดี๋ยวเราจะตามสีส้มไปกันนะครับ อืม ไป สีส้ม ได้เวลาเปลี่ยนบัญชีแล้ว ไปเร็ว เร็วสีส้ม ไป บัญชีแล้ว เรียบร้อย อืม ทักทาย อืม เอาออกกันหมดเลยอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ออกกันหมดเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย อ้าว โอเค ถ้าพวกนายออก เราก็ออก ไปหาห้องอื่นต่อ โอ้ หกคน โอเค อืม มีสีอะไรนะ เอาสีดำ แล้วก็เปลี่ยนหมวกเป็น นินจา ดูสิ จะได้เป็น impostor อีกไหม crewmate นะครับ ไป ได้ทำภารกิจกัน เรียบร้อย โอ้ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ laboratory อะไรสักอย่างนี่แหละนะ นายสแกนหรือเปล่า นายได้สแกนไหมเนี่ย เราไม่ได้สแกนหรอกเนาะ เฮ้ย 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 ไอ้สีฟ้ากับสีเขียว ต่อหน้าต่อตาเลยครับ อืม มันคิวใครนะ ไอ้นี่ เนี่ย โอเคไหม แล้วลายต่อไปมันก็คือไอ้สีเขียว แล้วสีเขียว สีเขียวอะ สีเขียวมันไม่รักเพื่อนเลย มันขายเพื่อนเว้ย มันโหวตเพื่อน ดูซิมันจะใช่หรือเปล่า แมว อ่า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่เราไม่มั่นใจนายสีเขียว ถ้านายเป็นสีเขียว โอ้ เราเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า เราอยู่กับพวกนายเราปลอดภัยแน่ น่าจะครบแล้วมั้ง โอ้ เราทำภารกิจแถวนี้ก่อน โอ้โห สีม่วงตาย อืม น่าจะเป็นไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้เขียว เพนโทชินอะไรสักอย่างนี่แหละ เพนโทชิน ฮะ โอเค ไป เหลือนายนะ ตินดี้ วินเดอร์ ตินนี่ วินเดอร์ ไป ซาโยนาระ สีเขียว เรียบร้อย ชนะเรียบร้อยฮะ สุดยอด ไปอีกตาหนึ่ง เราขอสีแดงนะ อ้าว ไม่ มีคนแย่งสีแดง ไม่ เอาสีดำก็ได้ปะ เปลี่ยนหมวกซะหน่อย เอาเป็น นี้ โอเค ดูสิ เปลี่ยนหมวกแล้วจะได้เป็น impostor ไหม ไม่เหมือนเดิม ไป อืม โอเค ไปตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไป reactor ดีกว่า จะสแกน โอ้ เราสแกนบ้าง เราต้องรอเพื่อนก่อน โอเคไหม นาย เร็ว นาย เร็ว อ้าว สีชมพูเดท ทำ ทำไมโหวตเอ เอ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้แดงกัน เออ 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 ตามน้ำฮะ ตอนนี้แดงยังไม่โหวตเลย มันใช่หรือเปล่านะ มันบอกว่าไอ้ส้มโกหก ใช่เปล่า ไม่รู้ ไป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 สแกนต่อ อืม คนขับ reactor เดี๋ยวขอสแกนเสร็จก่อนนะ โอ้ ไม่นะ สีส้มตาย แล้วใครล่ะ ฮะ ไอ้นี่มันก็บอกแฟนโทชินอีกละ ใช่เปล่านะ เอาไงดี เอาไงดี อืม skip ดีกว่า เดี๋ยวผม skip แค่คนเดียว อะไรครับเนี่ย จะสแกนก็ไม่ได้สแกนสักที เร็วนาย รีบไปเร็ว โอเค เรียบร้อย จับแยกของ โอเค เรียบร้อย ไปต่อ ตรงนี้แหละ โอ้ สีขาวกดโหวต อืม แพนโทชินคออะ ฮะ ทำไมมันเซ็นเซอร์ล่ะเนี่ย ทำไมมันเซ็นเซอร์ แปลกแฮะ What คืออะไรเนี่ย งง เนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แพนโทชิน ตัดไฟใช่ไหมไอเหลืองมันแปลกๆว่ะ ไอเหลืองมันโคตรแปลกเลย มันมีคน โอเค เรียบร้อย ดาวน์โหลดไฟล์ ไม่ใช่ดาวน์โหลดสิ มันคือยูโหลด ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง มันเฮนรี่สติ๊กเมนนี่หว่า ตรงไหนอีก หก หนึ่ง สี่ แปด สาม โอเค ไปไปไปเร็ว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 ดิ มีใครสแกนนิ้วกันยัง อันนี้ตามมาว่ะเฮ้ย เร็ว ไป อีกยี่สิบวิเอง เร็ว โอเค ไม่ต้องละ เดี๋ยว มันตรงไหนอีกวะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอสีน้ำตาลแปลกๆว่ะ โอ้ อะไรอีกวะเนี่ย จะได้เข้าไหมเนี่ยวันเนี้ย โอเค อืม เรียบร้อย สีเขียวนายดูแปลกๆนะ นายดูเหมือน โอเค อืม นายไม่แปลกหรอก ล้อเล่นน่ะ อ้าว ห้องแอดมินตรงนี้ แต่สีเหลืองนายนี่สิ นายตามฉันไปทุกที่เลยเหรอ เนี่ย นายตามฉันไป เนี่ย ฉันไปตรงนี้ นายก็ไปตรงนี้ แปลกนะ อืม สีฟ้าบ้าง ใครล่ะทีนี้ สีเขียวก็ซ่อมไฟ สีเหลืองก็ทำภารกิจ แล้วทีนี้ใครล่ะ ฮะ แต่สีม่วงมันก็ดูแปลกๆ ระแวงไปทุกคนแหละ เอ้า ไม่นะเพื่อน เพื่อนไปแล้ว ว้าว อ้าว ชนะเฉย นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดตามช่องเตชิตทาสี Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อ